สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้อันก็มีรถสวยนะครับ มารีวิวแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าดูอีก 1 รุ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อันฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง YouTube นะครับรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้เราก็อันขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะครับ ว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI TRITON นะครับ 2.5 GLS นะฮะ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รถตัวสูง 4 ประตู รถปี 2013 นะครับ อันต้องบอกก่อนเลยว่าสำคัญนี้เนี่ยเป็นรถ turn นะครับ แต่ว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เรื่องของตัวนี้เนี่ยเป็นรถ turn นะฮะที่คุณลูกค้าเนี่ยเราเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูตัว body ตัวรถนะครับ รอบคันหมดแล้วเรียบร้อย การดูแลรักษาดีครับ การ service ต่างๆ ดีครับ ตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในกระแสในตัวของขับ4นะครับหรือว่ารถกระบะขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับ แล้วก็เหมาะสมสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ทั้งในตัวเมืองนะฮะและก็นอกตัวเมืองนะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ รถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าตัวโครงสร้างตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนอยู่แล้วครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะฮะ แต่ว่าจะมีกรอบโครเมียมนะครับ ส่วนโลโก้นี่สวยมากนะฮะ จะเป็นโลโก้สีแดงนะครับ แต่จริงๆมันเป็นโครเมียมเขาก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ ส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับ แต่ไฟตัดหมอกคู่หน้าสำหรับตัวท็อปขับ4นะครับมีมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัว Daytime Running Light นะฮะ ตรงนี้ก็เขาก็ติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ ในส่วนของขับ 4 อะไรแบบนี้นะครับ ตอนออกมาแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประเด็นที่ร้อนแรงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ในส่วนของตัวเครื่องด้วยนะฮะ แรงมงแรงม้าแรงบิดอะไรเงี้ยมันจะเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆเขานะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวรถเนี่ยนะครับ ตัวออกมาใหม่ๆเนี่ยเราแน่นอนเนี่ยนะวัยรุ่นเนี่ยนิยมค่อนข้างสูงนะฮะในเรื่องของการแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะฮะเหมาะสมทุกการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ต่อไปเรามาดูสภาพด้านข้างกันต่อดีกว่าครับในส่วนด้านข้างนะครับจุดเด่นเลยสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับในส่วนตัวสีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีกันรอยขีดข่วนนะครับขนาด 5.5 นิ้วนะครับยังไม่พอเพียงแค่เท่านี้นะครับมีล้อแม็กเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวล้อนี่เราเบิกให้ใหม่อีกแล้วนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กลูกโม่ขอบ 16 นะครับแล้วก็จะมีตัวน็อตล้อแล้วก็ยางแม็กซิสนะฮะเป็นยางที่ไว้สำหรับตัวออฟโรดหรือว่าขับสีอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นตัวนี้ให้นะครับก็เพื่อในการใช้งานนะครับลองคิดดูสภาพนะฮะในส่วนของตัวล้อแม็กอีกตัวยางอีกถ้าเกิดเราไปติดตั้งเองเนี่ยโหหลายบาทแน่นอนนะฮะมีเหยียบเกือบ 40,000 20,000 นะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเติมแล้วก็คือทางร้านใส่ให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทำอย่างเดียวก็คือจองจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดแค่นั้นเองนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในส่วนของตัวกระจกมองข้างมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น GLS นะฮะ S สิงคโปร์นะครับแต่ว่าเขามีการตกแต่งในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะฮะตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับมีตัวกันศาสตร์มาให้นะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดทั้ง4บานนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะบันไดข้างนะครับมีมาให้พร้อมเลยนะครับสรีระของตัวกระบะอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือไททันคันนี้แหละนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวโค้งเว้าด้านข้างเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเรามองปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะดูว่าเฮ้ยไม่เข้าไม่หล่อไม่เด่นแต่ถ้าเกิดเราจัดทรงหน่อยทำให้ตัวรถมันสวยหน่อยโอ้โหรับรองผมว่ากินขาดแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าตัวขับเคลื่อน4ล้อและเป็น4ประตูตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า ในช่วงของทุกๆเทศกาลนะครับเราได้ออกเที่ยวนะครับไปกับครอบครัวนะครับออฟโรดก็ได้ on road ก็ดีนะครับตรงนี้แหละฮะมันคือจุดประสงค์ในการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวซอกข้างประตูกันบ้างนะครับซอกข้างประตูเดิมโรงงานนะฮะสวยเลยนะครับไม่เคยมีการแกะหรือว่าไขออกนะครับตัวรถไม่เคยทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้นะครับและในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับสวยทุกจุดนะฮะรอยชงรอยเชื่อมอะไรอย่างนี้นะครับเดิมโรงงานจริงๆนะฮะรถปี 2013 นะครับส่วนใหญ่คุณลูกค้าหลายท่านหรือว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหรถอาจจะมีการใช้งานเยอะแล้วรถมันอาจจะปีเก่าแล้วนะครับแต่ลองมาดูสภาพคันนี้ก่อนได้นะครับอย่างที่อ่านบอกว่าเรามีการทำความสะอาดตัวรถแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บงานรายละเอียดหมดทุกอย่างแต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในคุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว warranty ร้านเนี่ยเรารับประกันเครื่องและเกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับมีตัว W Smart ให้รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับตรงนี้เราก็มีทีม service หลังบริการอย่างการขายให้พร้อมเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าออกรถจากทางร้านเราไปแล้วนะครับเราจะทิ้งอะไรนี้ไม่มีอยู่แล้วแน่นอนนะครับไททันคันนี้อาจจะไม่ได้แพงที่สุดหรือว่าไม่ได้ถูกที่สุดแต่ไททันคันนี้ดีที่สุดสำหรับคุณลูกค้าที่จะมาออกรถยนต์ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับขอแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับส่วนตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยก็เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยมาให้เหมือนกันทั้ง4ล้อเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวกระบะท้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีตัวแผ่น กันแดดกันฝนอะไรเงี้ยให้นะครับหรือว่าปิดสมมุติว่าขนของที่ต้องกันฝนเปียกกันแดดกันร้อนอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็มีผ้าใบคลุมปิดให้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วคือใช้งานได้เลยนะครับยิ่งสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของออฟโรดนะฮะเข้าป่าอะไรเงี้ยสบายๆเลยนะครับหรือว่าใช้งานขนของซื้อของตามตลาดนัดซื้อของจากห้างเข้าบ้านอะไรเงี้ยครบนะฮะถึงว่าตัวกระบะหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับกระบะท้ายมันจะดูสั้นๆหน่อยแต่ว่าในเรื่องของการใช้สอยอะไรเงี้ยมันก็สามารถขนได้สามารถบรรทุกได้นะครับไททันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกกระบะอีกรุ่นหนึ่งนะฮะกระบะแกงนะครับตัว body ใหญ่แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ความน่าใช้อะไรเงี้ยผมว่าสุดๆแล้วนะครับในยุคนึงแต่สำหรับว่าแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหมยังน่าใช้อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับในส่วนของฝาท้ายนะฮะเราดูอยู่ตอนนี้นะครับเป็นฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับในส่วนตัวโลโก้นะฮะโลโก้ไททันนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ ไททันอีกทีนึงนะฮะตัวโลโก้มิตซูนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโลโก้ด้านหน้าเลยนะครับเขาได้มีการตกแต่งด้วยเหมือนแบบ wrap สติ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟเบรกตรงที่3นะฮะส่วนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายมีไฟทับทิม2ดวงนะครับอยู่ด้านท้ายตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัวไททันนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัว รอยอาร์คด้านท้ายหรือว่าตรงรอยนงรอยน็อตอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวแม็กไลเนอร์เนี่ยเราจะมีการลงน้ำยาให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะก่อนออกจากร้านนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถเนี่ยเราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับรถได้รถปุ๊บนะฮะสภาพสวยนะครับเหมือนออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับปี 13 แต่ผมอยากให้คุณลูกค้ามาดูตัวรถที่ร้านนะครับหรือว่ามาทดลองขับก่อนได้นะครับสะดวกที่จะซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์มาคุยกันนะฮะอยากให้คุณลูกค้าทุกคนนะฮะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับผมเชื่อว่าในอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะครับอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าอีกบางคนหรือว่าอีกขั้นผู้ชมหนึ่งนะฮะที่สนใจในส่วนของตัวรุ่นนี้อยู่หรือว่าเล่นเครื่อง 2.5 DID แบบนี้มาอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาถูกออปชั่นเยอะแถมเป็นตัว4ประตูตัวสูงอีกนะฮะท็อปขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับเราเข้ามาอยู่ในภายในห้องโดยสารของไททันกันแล้วนะครับสับภายในเนี่ยก็จะเป็น two-tone นะครับก็คือสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็มีสีออกเทาๆอ่อนๆหน่อยนะครับในเรื่องของตัว safety หรือว่าระบบความปลอดภัยนี่นะครับคุณลูกค้าตัวนี้เนี่ยหรือว่าตัวโฉมนี้เนี่ยจะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะฮะตรงคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้านี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับคอนโซลหน้านี่จะดูใหญ่นะฮะดูใหญ่นะครับให้ตัวรถมันให้มันเหมาะสมกับตัวรถที่มันดูบึกบึนนะครับส่วนของตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นจอ LCD แสดงผลการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับมันแจ้งเตือนอะไรบ้างนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตัวเข็มทิศนะฮะเวลานะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับประมาณนี้เลยโดยเบื้องต้นนะฮะสำหรับตัวโฉมนี้นะครับแต่ว่า เราสามารถเปลี่ยนเป็นใส่พวกแบบจอที่เป็นแบบตัวท็อปยิ่งกว่านี้ได้นะฮะอย่างเช่นเป็นแบบตัวโฉมนี้เนี่ยถ้าเกิดมันท็อปกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัว Navigator อะไรแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดบางคนยังไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดคนเล่นที่เล่นสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะฮะหรือว่าถนัดในการดู Navigator หรือว่า map ผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับผมว่าใช้เป็นสมาร์ทโฟนอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คงไว้เดิมๆของมันนะครับมันก็มีข้อดีนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ของตัวมันเองนะครับแต่สำหรับตัวโฉมเนี่ยยังให้มาเป็นแบบนี้อยู่นะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยยังเป็นแบบปรับ manual นะฮะอันนี้ก็คือปกติเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเลย CD วิทยุ MP3 นะครับเดิมๆโรงงานตัวโฉมนี้ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นซะมากมายนะครับในเรื่องของตัวสรีระด้านนอกค่อนข้างที่เป็นจุดสำคัญมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับยังไม่มี central lock ให้นะฮะมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed นะครับถ้าเกิดเป็นตัวแบบออโต้เนี่ยจะเป็น 4 speed นะฮะแล้วก็อยู่ข้างๆนี่นะครับจุดเด่นๆเลยนะครับในส่วนของตัวเกียร์ขับ 4 นะครับ 2H 4H 4L นะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเล่นในตัวขับ 4 มาอยู่แล้วนะครับน่าจะรู้กันดีว่าในเรื่องของการใช้งานเป็นแบบไหนบ้างนะครับอย่างเช่นเบื้องต้นนะฮะนี่ผมแนะนำแบบเบื้องต้นนะครับสมมุติว่าตัว 4H เนี่ยนะฮะก็ใช้งานในพอเวลาที่ถนนตกถนนตกถนนตก เอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เป็นไรกับถนนตกวะใช้งานในเวลาที่ฝนตกถนนลื่นนะครับแต่ในส่วนของตัว 4L เนี่ยนะฮะเวลาที่เราฉุดกระชากนะครับหรือว่าลากรถขึ้นลงขึ้นเขาอะไรแบบนี้นะครับก็คือใช้เป็นโหมดนี้ก็ได้นะครับอันนี้เคยแบบคือแบบโดยเบื้องต้นเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกที่บังแดดเนี่ยตรงนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือเขาจะมีพวกแบบคำเตือนอะไรเงี้ยบอกนะครับถุงลมนิรภัยไม่ได้ทำหน้าที่แทนเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น safety อีกอย่างหนึ่งที่เขาเน้นย้ำในเรื่องของตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยหรือว่าแอร์แบ็กเนี่ยนะครับมีแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับอันนี้เราก็พอเราขับขี่ก็ลาดเข็มขัดนิรภัยอะไรแบบนี้นะครับเขาก็พยายามเน้นย้ำเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะพอเราขึ้นมานั่งปุ๊บนะครับในเรื่องของตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยสะอาดนะครับใหม่นะฮะการดูแลรักษาดีทำความสะอาดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งหน้านะครับหรือว่าจะเป็นเบาะนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถจุคนได้เยอะนะครับแล้วก็มันไม่ได้ดูแคบอย่างที่เราเห็นกันสรีระด้านนอกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยภายในกว้างนั่งได้สุขสบายถือว่านั่งได้สะดวกสบายทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคนขับตรงนี้เราก็สามารถปรับเบาะให้เข้ากับสรีระของการขับขี่นะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางนะฮะแล้วก็ที่เก็บของกระจุกจิกทั่วไปนะครับส่วนตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับมีการตัดด้วยลายจุดสีเล็กๆขาวๆนะฮะเพิ่มความสวยงามนะครับภายในเนี่ยถือว่าสวยเลยใหม่กิฟเลยแหละนะฮะนี่คือสภาพของรถปี 2013 นะครับยังน่าใช้น่าขับอยู่แน่นอนนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวเลขไมล์นะฮะคันนี้เนี่ยรถปี 13 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 43,448 กิโลนะครับค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยแน่นอนนะครับรถบ้านแท้มือเดียวนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเป็นรถบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอแนะนำเป็นคันนี้คันหนึ่งด้วยนะครับจริงๆเนี่ยรถยนต์มือสองทุกคันเนี่ยของเราไม่ได้เน้นนะครับว่าเป็นรถบ้านรถประมูลอะไรอย่างนี้เราเน้นแต่ตัวคุณภาพของตัวรถเท่านั้นนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าจากทางร้านเรานะฮะได้รถที่มีคุณภาพรถสวยนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานหมดทุกรุ่นหมดทุกคันนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครดิตนะฮะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหน้าร้านนะครับมาดูตัวรถก่อนนะฮะถูกใจยังไงจองจัดไฟแนนซ์นะฮะหรือว่าสะดวกที่จะซื้อสดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูตัวรถภายนอกกันแล้วนะครับภายในกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขุมกำลังของไททันคันนี้กันบ้างไปครับเรามาดูส่วนสุดท้ายของไททันคันนี้กันแล้วนะครับนั่นคือในส่วนของตัวเครื่องนะครับสำหรับเครื่องคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2.5 นะฮะ DID Common Rail นะครับ Hyper นะครับถือว่าเป็นอีกตัวเครื่องหนึ่งที่เป็นการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็โดดเด่นในตัวของมันเองนะฮะค่อนข้างที่จะว้าวนะครับเพราะว่าตอนออกใหม่ๆเนี่ยมันทำความตื่นเต้นให้หลายๆแบรนด์เนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีกำลังแรงม้าที่เยอะที่สุดสำหรับตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีอะไรมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็อาจจะมีการ drop ลงไปบ้างนะครับส่วนตัวเครื่องนะฮะสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหน้านะครับแก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับเรารับประกันได้เลยว่ารถสวยพร้อมใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนี่นะครับไม่มีการแกะขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มก.จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่นะฮะสำหรับตัวโฉมนี้ก็อยู่ภายในตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นอีกโฉมหนึ่งที่ยังน่าใช้น่าขับอยู่นะครับหรือว่าในกลุ่มของคนลูกค้าที่เล่นตัวโฉมนี้อยู่นะครับผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับแล้วก็มันเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับสภาพแบบนี้ปีแบบนี้ราคาแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูตัวรถกันทั้งหมดทั้งมวลแล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLS นะฮะรถปี 2013 นะครับ4ประตูตัวสูงขับเคลื่อน4ล้อราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ 479,000 บาทนะครับลูกค้าใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับมีเครดิตไม่มีเครดิตเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะฮะในเรื่องของตัวเอกสารในเรื่องของอาชีพนะครับแบบไหนยังไงเรามาคุยรายละเอียดกันนะครับตอนนี้เนี่ยง่ายๆเลยขอให้คุณลูกค้ามีอาชีพนะครับหรือว่ารายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับถ้าเกิดติดแบ็คลิสต์นะฮะผมแนะนำเบื้องต้นเลยนะครับให้หาคนซื้อแทนหรือว่าเปลี่ยนจากแบ็คลิสต์เนี่ยเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมก็ได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีรถสวยๆ มารีวิวแบบนี้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ อย่าลืมนะฮะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับหาไม่ใช่ง่าย ๆ แล้วสำหรับตัวปัจจุบันตอนนี้นะฮะใครสนใจก็เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านครับ สวัสดีครับ